มันขังตำนานไว้อะวิน
ไป กล่องแหลกไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยได้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
ตู้เลย
เออไม่ได้ดาวแล้วเพื่อน ไป สู้กันดีกว่า Conquest ปะ ต่อไปตรงกลางหน่อย Conquest เร็ว เดี๋ยวก็หาว่ากูต่อช้าอีกไอ้เหี้ย ปะ Conquest Conquest
ฮัลโหล
ดี Conquest
โอ้
เอ้าไอ้แค่หลุดเฉยเลยกูแค่กดแค่นี้เอง ไปครับมันเป็นไรชอบแบบพับจอแล้วหายเนี่ยไอ้เหี้ยปีเตอร์ วินกูหลุดทำไงดี
เดี๋ยวกูสู้มันหน่อย
รีบตายได้ไหมมาร์คเนี่ย
ไม่ได้เว้ยกูต้องชนะว่ะ
ชาววิวทำไหม
มันกำลังต่อสู้กันเลยตอนนี้กูรอสู้คนสุดท้ายก่อนว่าเก่งแค่ไหน
คืออะไรมึงหนีให้เหลือคนเดียว
มันต่อยกันเองเนี่ย เฮ้ยมาแล้วอ่ะ มาดิมาดิมาดิกูต่อให้สองเลยกู invisible
อินวินหรือ invisible เนี่ยต้องหน
Invisible แบบว่าล่องหนเลยอะชาติวัน
ว่ากูตายไอ้เหี้ยมีสองคน วิ่งสู้ไม่ได้
ลงโปรบินมาแม่งเลยบินออกจากตรงนี้ไปยืนรอ
มีถือไม้มีด
พ่อมึง
ข้างล่าง ชาววิทำนะเว้ย
เตียงไม่ต้องการใช่ไหม
เดี๋ยวไปจัดการไหมแค่นั้นแหละไม่ต้องการหรอก
การเป็นเคก็พอ
เค
โอ้
ไม่มีอะไร
ไปดิ Senator มาร์คไอ้สีแดงบุกมาหาเรา
ก็สู้สิครับ
โอ้ยโอ้ยจะตายทำไมกูจะตายวะ
เฮ้ยไอ้มาร์ค
ไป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 ไอ้ตะโกนเลยเหรอ
ยูสู้ซินิเตอร์มาร์กเหรอไอ้เหี้ย
ก็เลยหมอก็เลยหมอ
เดี๋ยวเจอซินิเตอร์มาร์คบีบหัวไปไอ้เหี้ย
โอ้ ชอบแกล้งเด็กหรือชอบเล่นเด็ก
มาเดี๋ยวกลับมาเอ้ยมึงกลับไปมึงเอา
โอ้
เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมถึงว่า
ไปเหี้ย
ดับเหล็กไอ้เหี้ย สีแดงก็มันจะห้าวเกินไปละ
ดำเด็ก
เออ
เหี้ย เอาดิ เอาดิเอา
ตรงเข้ามาอย่างเงี้ย
แป๊บนึงปีเตอร์พี่พา
ไม่จ้า เบา ไอสัตว์เลยกูเห็นหูก็ตายเป็นบา
ใครมาบ้านเรา
อ้าว
อยากก็เปล่า
ไอ้สีแดง
สีแดง เออ
พวกมึงโดนสามดาวอย่างนี้
ก็กูไม่ซื้อชุดเกราะไอ้สัตว์จะโดนเขาตีตายกูก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่
พวกเราแม่งมักบานอยู่เสมอ
ไม่นะพวกเราไม่ประมาทเลย
จริงเหรอในวันนั้นนะไอ้
ไม่เหลือไอ้เหี้ย มาช่วยกูคนหนึ่งดิ เดี๋ยวจะเอาเกตบ้านแอบเอาเกตบ้านเลยกูจะจ้องหน้ามันเลย
มันก็มีอยู่ ยืนเทคไซกับมันอยู่อะ
เออ
เนี่ยไม่มีใครแต่งตัวเป็นแท็กเลยอ่ะ
<laughs> ไม่อยากเป็นผู้นำไอ้เหี้ย
เออ
การจอมพลังไง
ฆ่ามัน
หอเล่นหอเล่น ชอบชอบ
คนสุดท้ายก็เกาะเหล็กนะ
เกิดแก่เจ็บตาย
แล้วมึงคิดว่ากูกลัวมันเหรอวะ
แม่งวิ่งไปแล้วน่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยไล่จี้ตุด
สู้กับใคร ผมสู้ยังสู้กับซินิเตอร์มาร์กอยู่เลย
ไม่มีกูเป็นแค่เอเลนเดอะเอเลี่ยนแค่คนเดียวเลย
เป็นอะไรดีเอเลี่ยน
หรือพวกกูจะมีลูกแกนกลางดาวเคราะห์กันเนี่ย
ไอ้ด้านซ้ายขวาสุดของเรานี่คือเหี้ยอะไรวะ ด้วยมากไหมวะ
มันโชคดีนะได้อยู่กับชาววิชอบเนี่ย
เออ
ทำไมไม่แตะเสียบอกนะ
เอา ขึ้นเราไปไหนวะอ๋อนี่ข้างหลังสุด
ออกแล้ว
อยู่ข้างหลังสุด
แล้วกูก็ชอบอะไรที่น่ารัก
เลิกบีบล็อกได้แล้ว
พ่อมึง
วิดียา
อ๋อสู้เหรอสู้เหรอ
จ้า
ใครบ้างวะเนี่ย วัวที่ไหว อะไรมันกระโดดอะไรของมันวะ
พวกเราตำนานที่มีลมหายใจอะ
หายใจไม่ออก
พวกเราแม่งโคตร invincible เลยว่ะเรามันคงกระพันที่สุดเลยวิน
เออ
เอาวิ่งหนีหาทำไมวิ่งหนีทำไม
มาร์คระวังหลัง เฮ้ยเกือบตกไอ้เหี้ย สัตว์เจ้าโจรใช่ไหม คิดว่าเท่ขนาดเลยเหรอ
บินก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้โอ้มาร์คคนแรกตายเลยไอ้เหี้ย
เราต้องมีที่ขูดด้วยเรามีที่ขูดไอ้เหี้ย
กูมีแต่ขุดไม่ได้ไอ้เหี้ยกูล่วงไปละ
เนี่ยบุกเลยเนี่ยพร้อมแล้ว
โอ้มาร์คไอ้เหี้ย กู invisible
กูเก็บพวกเดินหนีก่อนไอ้พวกหนีการต่อสู้ไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ยเลยไม่ตาย
เผ่าพันธุ์เราความแข็งแกร่งคือทุกอย่างใช่ไหมวิน
เออ เอาดิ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  เอาดิ เอาดิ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 
ไม่เตียงมันแตก
เฮ้ยมันแตกเลยกูเป็นคนไปตีเอง ไอ้โซนนี้ของใครวะ เอ้ยคนเก่าเลยนี่หว่า กูซินิเตอร์มาร์กไอ้เหี้ยไม่ใช่กูมาร์ก
เอ้ยมึงมา
<laughs> กูมาร์กธรรมดาไอ้เหี้ยซินิเตอร์มาร์กอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยเอาโดนอะไรกระทืบ
แป๊บนึงเพชรกูเยอะวิน
เดี๋ยวฉันสานต่อเอง
เพื่อ invincible เว้ย เราเล่นอันนี้ใครใครก็กระจอกหมดอะวินเชื่อกูแล้วถ้าเราเล่นอันเนี้ย
ก็จริงนะ
กูไม่ได้ดูถูกเลยแต่เรื่องจริงเนี้ย
ไม่เล่น Hypixel แบบมัน ping ไงส่วนหนึ่งคือ ping ไงเราสู้ได้นะแต่มัน ping ไง
บางคนเราสู้ได้แต่ปิงเราสู้ไม่ได้ไงเราสู้ปิงเขาไม่ได้ปิงเขาดีมาก
เออ
สีเขียวไอ้ทีมที่กระจอกที่สุดเนี่ย
ทำอะไรสีแดงเล่นเลยเอ้ยน่าจะแกล้งมันสักแป๊บลืมเลย
มึงแลกกันเลย
ไม่มีหรอกพวกมึงเล่นมิตรภาพอะไรกันเนี่ยไร้สาระไอ้เหี้ย
ต่อยกูก็ไม่เข้าไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ถ้าซื้อชุดเหล็กเนี่ยกูแบบว่าจัด
เพีย วิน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 กูอยากให้มึงเป็น
<laughs>
ชิปเป็นเท่าไหร่วะ
20 เพชรเนี่ย
เออ ตีมันเฮ้ยมันคงไม่เป็นเรา
ไม่มันอยู่กับกูเพชรอยู่กับกู
อะไรละ เฮ้ยเกมมันไหม
เอ้ยใช้มือต่อยมัน ไอ้เหี้ยเพื่อนกูใช้แต่ดาบไอ้สัตว์เพื่อน
เนี่ยคนท้ายมันอยู่ข้างหลังวิเตอร์ให้โอกาสรอดหมด
คนน่าสงสารนะโดนลุมไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังกระโดดหนีฆ่าตัวตายด้วย เราไปยื้อมันด้วยนะ
ไปกินข้าวแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมา ไอ้เหี้ยอะไร